เกมเพิ่งเปิดไงเกมเพิ่งเปิด เกมเพิ่งเปิดเกมเพิ่งเปิดอย่างนี้นี่มันต้องมีมือใหม่หัดเล่นแน่ๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการเข้าไปตบเขาเข้าไปตบ แค่คิดก็เปียกแล้วกูไปเราไปลุยกันดีกว่า duel ตาแรก เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วศพแรกของเราศพแรกของเรา มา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  ready I'm ready I'm ready โอ้ยจาลังกาเย็ดแม่เจอตัวนี้กัน มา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 ห้องเต้ห้องเต้ เลเวลสามแต่ด้วยมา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 โอนา
Round one.
อืมโอ้โหดานนี่นี่มีสิทธิ์ตกสูงเลยนะเนี่ยฮะฮะนายจะใช้วิธีไหนกับเรานายจะสู้กับเราหรือนายจะตุ๋ยเราให้ตกลงไปมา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 มึงมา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 พลาดแล้วพลาดแล้วสหายอย่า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  อย่าอย่าอย่า นี่เนี่ยตามกูตาม นี่ ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป มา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 เกมนี้มันเหมาะสำหรับการคำวันวีวันไอ้อะไรล่ะอะไรอะไรหันหลังทำไมหันหลังหันหลังทำไมละห้องเต้ฮะหันหลังทำไม เอ้ยทนพิษบาดแผลไม่ไหวเลยใช่ไหม
Round three.
เอ้ยเกมนี้เนี่ยวันวีวันมีวันวีวันมี มามาห้องเต้มามามา นายจะใช้สูตรไหนกับเราอีกนะห้องเต้ มาเลยมาเลยมาเลยอ่ามุกเดิมๆมุกเดิมๆ step เดิมๆเอาไปใช้อย่างที่ไปไกลๆดีกว่าจะฟันก็มาจะไม่ว้าย เอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอ่าสูตรนี้สูตรนี้ สูตรนี้ นี่มันต้องฟันแรกฟันแรกฟันแรกกันเลย ใช่ แม่ อย่างนี้ได้ต้อง ออเดอร์ สามศูนย์ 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 เอ้ยแม่แม่ดีดีดูดูดีเลเวลสามแล้วแม่ดีแล้วเราไปวอร์มมือกับบอทมาก่อนทำการตบคนได้อย่างมั่นใจ เอาเราว่าไงเอามันแค้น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 ได้เลยลูกมามันแค้นแค้นอย่างนี้พี่จัดให้เลยมามามา อ่า Berserker ตัวเดิมเลยมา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 โอ้ยเล่นตัวเดิมซะด้วยสงสัยหัวร้อน ไม่เป็นไรหรอกอาการหัวร้อนนะมันเป็นกันทุกคนนะห้องเต้นะเออแหมเข้าใจแล้วว่าตอนนี้กำลังเดือดเดือดปุดปุดเลยเดือดปุดปุด
Round one.
ไอ้ฝนตกด้วยฝนก็ตกปั๊มปั๊ม แน่แน่แน่มีการแบบฝนตกชุ่มฉ่ำเลยดับหัวร้อนดับหัวร้อนดับหัวร้อน ไอ้จะเปิดท่าไหนเข้ามาน้องจะเปิดท่าไหนเข้ามาเปิดเข้ามาเลยเปิดเข้ามาเลยอ่ะอ่ะได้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  อ่ะได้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 กูว่าแล้วมึงต้องเปิดเปิดแต่ท่านี้เปิดแต่ท่านี้ละมึงอ่ะ เข้ามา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  ไอ้จ้าลังกาจ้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 าอุชาอุชาอย่าอย่าอย่าถีบกูไม่ยัดแม่เล่นเล่นอย่างนี้เหรอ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 แหมทำเป็นถีบหลังไอ้โดนน้ำพุปีเปรตชื่อเกมก็บอกอยู่ว่า For Honor เพื่อเกียรติยศดังนั้นจงอย่าทำอะไรที่มันไม่มีเกียรติยศ มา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 ด่านอย่างนี้แหละมามามาด่านอย่างนี้แฟร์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 มามาคำวันมีวันมีเลย นี่นะบ้าหรือเปล่าเปิดอย่างนั้นนี่มันก็โดนสวนยาวๆเลยลูกเอ๋ยอ่ะหน้ายัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนเหนื่อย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  อ่ะด่าด่าวืดแล้ววืดแล้วจะไหมวืดแล้วใช่ไหมวืดแล้วใช่ไหมอ่ะด่า แหม อะไรกันนี่ไม่เสียเลือดเลยสักหยดเลยดิ มันจริงกูเหยียดฟอง
Round three.
เริ่มเริ่มหัวร้อนใช่ไหมเริ่มแบบปรี๊ดแล้วต่อไปกูไม่วินมันมาเย็ดแม่ มาเลยมาเลยมาเลยมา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 ไม่มากูไปมากูไปเองกูไปเองแล้วกันนี่ครึ่งหลอดครึ่งหลอด อันดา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 นี่นะแพรรี่รู้จักไหมลูก รู้จักคำว่าแพรรี่หรือเปล่า นี่นะ โอ้ยแม่เอ้ยแม่แม่แม่ อะไรเนี่ยสามศูนย์อีกแล้ว สามศูนย์อีกแล้ว สามศูนย์อีกแล้ว โอ้ยแค่พอแบบบอๆเอง กดหรือเปล่ากดหรือเปล่า next match เปล่า next match เปล่า next match เปล่า นายจะ next match หรือเปล่า next match หรือเปล่าถ้า next match เรากด next match ด้วยนะเออถ้านายกดเรากดนะเอาไหมอ่ะ เอ้ยกดเตอะกดเตอะนะกดเตอะนะ อ่าสงสัยหัวร้อนสงสัยหัวร้อนอ่ะหัวร้อนจัดไปจัดไปหัวร้อนอย่างนี้จัดไป มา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  หัวร้อนครับหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนแล้วลูกหัวร้อน ไอ้จ้าลังกามีการเปลี่ยนตัวมีการเปลี่ยนตัวแหม ทำการเป็นการเอาทวนมาได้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 ทวนจะไม่ได้เลยได้เลย <laughs>
Round one.
มามา มามาน้องน้องสาวคนสวย มาเลยน้องสาวจะแทงกูใช่ไหมล่ะดีนะดีดีนะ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  Execute in life motherfucker เอ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ย อย่าเอาตัวที่มันไม่มั่นใจมาน้องมันชนะกันยาก ไอ้ตรงนี้มีที่แคบๆอยู่เออเออได้ได้ทำมันจะเป็นพลิกกาดพลิกกาดเป็นยังไงล่ะมาดิมาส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 ิโอ้จ้าอ่าได้ได้โอ้โจ้จ้า เจ็ดแม่มึงเอาใหญ่แล้วนะมึงเอาใหญ่โอ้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 มันเริ่มเล่นเป็นครับมันเริ่มเล่นเป็นอย่าเหยียดแม่มันทำกันอย่างนี้ ตีนะตีติดพิษเหรอฮะติดพิษเหรอติดพิษเหรอ มันได้แค่รอบเดียวไอ้น้อง เอ้ยแหมนี่จูมือจูมือ เริ่ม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 หัวร้อนแล้วยังเริ่มแล้วยังไม่เริ่มแบบยัดแม่ทำไมกูไม่วินมันสักที เอ้ยมาเลยมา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 วิ่งเข้ามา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 มึงจะวิ่งเข้ามาแทงหรือเปล่าฮะมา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  ได้ได้ได้ดินี่ดินี่ดิกัดไม่อยู่ละสิกัดไม่อยู่โอ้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 อ่าอ่า ไอ้ไอ้ไอ้โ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 อ้มันเอามันเอาใหญ่มันเอาใหญ่มันเอาใหญ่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  โอ้ยจับดัดดาอาจารย์ตีเนี่ยตีเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆนะใจเย็นๆใจเย็นๆนี่ ตี แม่ วันนี้มันอะไรเนี่ยใจจะด้านสามศูนย์ติดต่อกันสามเกมเย้ สามดูอีกแล้ว แหมจักจะจักจะเสพติดกับชัยชนะจนเบื่อแล้ว เอ้ยนี่เราต้องพิมพ์กันเราต้องพิมพ์กลับไปพิมพ์กลับไป บายดูด ปล่อยมันหัวร้อนอย่างเดียวได้ โอเคครับก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม For Honor เพื่อกิตยศนะครับนะวันนี้บ่าวบูมก็มาทำการสังหารนูบ แหมพี่แกนี่บอกแบบแพ้แล้วกดแพ้แล้วกดแพ้แล้วกดเลย เราจะได้สามรอบเราก็ออกให้มันหัวร้อนเลย อ๋อสำหรับเกมนี้นะก็ทำการวางขายใน Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยราคา Steam เนี่ยน่าจะเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเกมที่มีราคาแพงพอสมควรนะครับแล้วก็ผู้ชมคนไหนที่ดูนะครับแล้วก็อยากจะเล่นเนี่ยก็สามารถซื้อมาเล่นกันได้นะครับสามารถพิมพ์ใน Steam แล้วก็พิมพ์ว่า For Honor ได้เลย For Honor นะฮะสำหรับตัวเกมที่เปิดวางขายจริงแล้วนะครับก็จะมีอาชีพอัปเดตเข้ามาสามอาชีพเลยนะฮะอาชีพแรกของฝั่งพวก Warrior นะครับก็คือ Lawbringer นะฮะหรือว่าพี่เบิ้มใส่เกราะนะครับและถือขวานนะครับระดับการเล่นอยู่ที่ hard นะครับหรือว่ายากนะฮะเป็นสไตล์ไฮบริดผสมผสานนะฮะ เป็นพวกแนว counter attack นะครับแล้วก็ disable นะครับก็หมายถึงว่าเป็นพวกรอเคาน์เตอร์แล้วก็มี skill stun มากมายนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แบบว่าสุดยอดเลยนะครับบ่าวบูมก็ยังไม่เคยเจอหรอกนะฮะแต่ดูจากสภาพแล้วก็น่าจะมีพละกำลังในการโจมตีเนี่ยพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะอีกตัวนึงก็คือวอลคิลี่ครับวอลคิลี่นะฮะการเล่นเนี่ยจะเป็นแบบสไตล์ไฮบริดนะครับแล้วก็มีความเล่นระดับที่ยากนะครับก็คือ hard นะครับแบบผสมผสานนะครับการเล่นแบบผสมผสานไฮบริดนะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยจากประสบการณ์ที่ผมเคยได้ไปเจอมานะครับได้ไปเจอมาในโหมดเรื่องอ่ะเรียกได้ว่าเป็นตัวที่แบบว่ามี skill ที่รุนแรงนะครับรวดเร็วแล้วก็สามารถ stun ได้ด้วยนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเล่นดีๆเนี่ยเรียกได้ว่าเก่งพอสมควรเลยนะฮะตัวเก่งพอสมควรเลยสำหรับตัวนี้นะวอลคิลี่นะฮะสำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับนะของฝั่งพวกญี่ปุ่นนะครับก็คือชูโกคินะครับและชูโกคิอ่านถูกหรือเปล่าว่าน่าจะใช่นะฮะเห็นได้ว่าลักษณะเด่นของเขานะครับนะเป็นพี่เบิ้มอ้วนๆนะครับแล้วก็ถือตะบองแล้วก็ใส่หน้ากากพวกเทนกุนะครับนะอยู่แบบว่าโอ้โหแม่งโคตรจะทรงพลังจริงๆ <laughs> น่าจะแดกหมูเข้าไปทั้งตัวนะฮะแน่นอนครับตัวนี้ก็เป็นแบบว่าเล่นแบบ easy นะฮะเป็น heavy easy ก็คือว่ามีความถึกโจมตีอย่างรุนแรงนะฮะ disable ก็คือมี skill stun ทั้งหลายแหล่นะครับซึ่งแน่นอนครับพลังโจมตีของเขาเวลาตีใส่พวก assassin บางๆเนี่ยก็น่าจะมหาศาลพอสมควรเลยครับนะน่าจะมหาศาลพอๆกับไรเดอร์ของฝั่งไวกิ้งเลยก็ว่าได้นะฮะแล้วก็เกมนี้ถามว่าพี่บุ๋มครับมีโหมดเนื้อเรื่องหรือเปล่ามีนะฮะโหมดเนื้อเรื่องมีนะฮะแบ่งเป็นทั้งหมดสาม chapter ครับ chapter หนึ่งก็เล่นนานพอสมควรนะฮะจะมี chapter เป็นทางของ Knight นะครับไวกิ้งแล้วก็ซามูไรนะฮะจากที่บาบูมเล่นเป็นทางด้านของ chapter หนึ่ง Knight ไปนะครับแล้วก็บอกได้ว่าเนื้อเรื่องก็เข้มข้นดีนะครับแล้วก็มีความสนุกดีนะครับแต่ว่าบาบูมก็คงจะไม่ cast เป็นทางด้านของเนื้อเรื่องหรอกนะครับเพราะว่าในด้านของภาษาเนี่ยไม่ค่อยจะเท่าไหร่นะครับนะเรียกได้ว่างูงูปลาปลาไป <laughs> หลักการไวยากรณ์ไวยากรณ์เนี่ยไม่มีหรอกครับนะจำได้แต่คำด่าและ fuck you <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับนะบาบูก็ทำการตบเด็กอย่างน้ำใจแล้วนะครับนะสำหรับใครที่อยากจะ add มานะครับก็สามารถ add กันมาได้นะครับโดยการ add ผ่านยูเพลย์นะฮะบาบูก็จะชื่อว่า OPZ TV นี่แหละนะครับนะไม่มีใครแย่งชื่ออยู่แล้วนะครับก็สามารถ add กันมาได้นะครับนะก็ตอนนั้นใครเดียวมากดแรกก็ตอนนั้นใครนะครับบาบูต้องขอบคุณขอบเจยก็มาได้แต่งกิ้วหน้าจุดีด้วยครับสำหรับวันนี้ผมบาบูก็ลากันไปก่อนครับไว้เจอคลิปหน้าครับ bye bye กับโป เกมมันร้อยจังวู <laughs>